คนดังเนี่ยน่ะน่ะคุยเลยคุยเลยเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ใช่หรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นครับ
เอาความมั่นใจมาจากไหนเอาความมั่นใจมาจากไหนตัวปลอม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริง
ดูดูยังไง
เปลี่ยนอวตาร
ว่าทำไมตีพี่เนนไม่เข้าวะ
รู้
อวตารคนมีตังก็แต่งได้นะ ถ้าเกิดเป็นตัวจริงถ้าเกิดพี่เป็นตัวจริงจริงๆคลิปล่าสุดคลิปล่าสุดพี่ลงคลิปอะไรอะ
จำได้
<laughs> เอาจำไม่ได้ก็คือตัวปลอมมาดิจำไม่ได้ก็คือตัวปลอมมาดิ
อย่าพึ่งไป
ถ้าเจอตัวจริง
อย่าพึ่งไป
ถ้าเจอตัวจริงอยากอยากทำอะไรอะทำไมถึงอยากทำไมถึงเจอตัวจริง
ขอ robux
<laughs> ขอ Robux ขอ ขอทำไมอะทำไมเราไม่ขอขอขอพ่อแม่ไปเติมเงินนะ
ขี้เกียจ
เอา
มันบด
เรามาขอพี่ได้ไงพี่เป็นคนไม่รู้จักเรามาขอได้ไงเราต้องขอพ่อแม่สิ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตีตีตีคนนี้ให้ตายประมาณประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันทีพี่ให้เลยห้าร้อย Robux ถ้าเราทำได้พี่ให้เลย
ดาบลงมาเลย
เดี๋ยวตีตีให้ตายเดี๋ยวพี่โอนเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
เวลแสน ตีไม่เข้าหรอก เนี่ยท่าน
ไปหยาบ
อันนี้ถ้าน้องตีตายพี่ให้จริงหรือพี่ให้จริงอันนี้พี่ให้จริงพี่พี่พูดจริงเนี่ยให้จริง เติมให้เลย
น้องก็ตี
เอ้ยอันนี้เติมให้จริงเติมให้จริงถ้าน้องเขาตีตายพี่เติมให้จริงเลยแปดสิบ Robux
ไอ้เหี้ยแล้วกูกูรีเลือดทีละห้าหมื่น
นี่ก็ทีละหมื่น
ดาบที่โคตรๆค่ะ
ได้ไหมได้ไหมตีตีไม่ได้ไม่ให้ ตีไม่ได้ไม่ให้นะ ตีไม่ได้ไม่ให้นะ
ตีไปน้องน้องพี่ตีไปน้อง
ก็ต้องมาดาบคารา
ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ได้ห้าร้อย
เต้
Robux แล้วเนี่ย
เออตีตีตายให้ห้าร้อย Robux เลยสามร้อยบาทประเทศไทย
เออสัตว์
อะไรนะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติม Robux ให้เลยถ้าน้องตีคนนี้ตายอ่ะ
เออตีตายพี่ให้เลยห้าร้อย Robux ไอ้อ้ำอย่าไปช่วยดิ
ใช้โปรเปล่าวะเล่นโปรเปล่า
ไอ้จริงจริงจริงของจริง
แล้วเหี้ยอะไรกับโปรอ่ะ
เวลแสนนะครับทุกคนพี่เนทเวลแสน ตีตายเปล่าไม่รู้
เออจัดไปน้องจัดไปตีต่อไป